ฉันเป็นคนที่เป็นเด็กอ้วน อ้วนดำ หัวเถิก แล้วก็โดนบูลลี่ แบบที่สุดในชีวิตเลยอะยอรอนอนอ ทานจน สวัสดีค่ะทุกคน น้ำนะคะ น้ำ Diary Me <laughs> เปิดเรื่องมาที่ EP 0 ก็คือ น้ำจะผอมแล้วเว้ย ก็คือว่าจุดเริ่มต้นคือตอนนี้น้ำหนักพุ่งมาก จะบอกก่อนว่าบ้านน้ำติดถนนนะคะ ถ้าใครได้ยินเสียงรถก็ขอโทษด้วยนะ แต่ว่ามาเข้าเรื่องกันดีกว่า <laughs> พูดด้วยทาครีมมาด้วยได้ไหมอะ คือ <laughs> Night Room Team อะไรวะ นั่นแหละ กลางคืนเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> มือใหม่มาก คือจุดเริ่มต้นนะ ฉันเคยผอม แต่ฉันเกิดมาอ้วน ฉันไม่ได้เกิดมาแล้วผอมเลย เก็ตไหม ฉันเป็นคนที่เป็นเด็กอ้วน อ้วนดำ หัวเถิก แล้วก็โดนบูลลี่ แบบที่สุดในชีวิตเลยอะ โดนมาโดยตลอด เพราะว่าเราโดนเปรียบเทียบด้วย แล้วก็หลายๆอย่างทุกคน แล้วแบบมันจะมีช่วงตอนที่เราเป็นวัยรุ่นใช่ไหม มันก็จะเริ่มแบบ มี อะไรเข้ามาทำให้เราอยากลดน้ำหนัก อย่างเช่นเรามีความรัก เอ้ย ถูกต้องทุกคน มันจะเริ่มจากการมีความรัก 2 คือเราอยากใส่ชุดแฟชั่นในยุคนั้นอะแบบ อยากกลับมาใส่ให้ได้อะไรเงี้ย เราก็เลย ลดน้ำหนักแบบผิดวิธี ช่วงที่เราผอมนะ ตอนช่วงแรกๆก็คือ ทานยาลดน้ำหนัก กิน เขาเรียกว่าอะไรนะ ยอรอนอนอ เรากินยอรอนอนอ แล้วก็ ทานจน หุยสรุปเราจะเข้าเรื่องไหนก่อนดี <laughs> ขอปั๊มครีมก่อน ก็คือฉันเอาเริ่มแรกจากการผอมครั้งที่1นะ ฉัน ทานยอรอนอนอ แล้วทีเนี้ย การทานยอรอนอนอของฉันนั้นมันเป็นวัยเรียนของฉันเว้ย แล้วฉันน่ะ ถึงขั้นแบบว่าฟังนะ ฉันคุยกับเพื่อน เพื่อนไม่ใช่ เพื่อนคุยกับฉัน เอ้ย ตอนนี้กูวะเนี่ย เพื่อนคุยกับฉันใช่ไหม แบบว่า เฮ้ย น้ำ มึงทำข้อนี้ได้ป่ะ แล้วฉันอะหันไปตอบเพื่อนแบบ เฮ้ย อย่างเงี้ย จริงๆนะแบบมันอะคือมันเหมือนแบบว่ายาตัวนี้มันไปกดประสาทให้เราไม่ได้นอนใช่ไหม ให้เราไม่หิว ให้เราไม่กิน ให้เราเหม็นอาหาร แล้วพอเราไม่ได้นอนไม่ได้กิน กินแต่น้ำอะแล้วมันไม่มีอะไรไปเลี้ยงสมองและร่างกาย ทุกคนเก็ตปะ แล้วเราไม่ได้นอนอีกอะคือเลย พูดไม่รู้เรื่อง ไม่มีสมาธิ แล้วก็ง่วงอย่างเดียว ง่วงอยู่งั้น ง่วงทั้งวัน ง่วงนี่คือการกินยอรนอในสมัยก่อนนะ มันจะมีไม่กี่อย่าง คือ ไม่กิน ไม่หิว นอน กับไม่กินไม่หิวไม่นอน แล้วก็แบงค์ เป็นอยู่อย่างนั้นอะแล้วก็กินจนวูบแบบคือคนในบ้านอะไม่ได้รับรู้หรอกนะว่าเราแบบกินยากินมันเข้าไปอย่างเงี้ยเพราะว่าที่บ้านก็แอนตี้เหมือนกัน แต่ว่าเราก็แอบด้วยความที่เราอยากสวย แล้วก็แอบซื้อมากินอะไรอย่างเงี้ยในช่วงม.ปลาย แล้วพอเรากินแล้วเราวูบอะวูบจริงๆเราเดินก็วูบ <laughs> นั่งก็วูบ ยืนก็วูบต้องจับใครสักคนหนึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวเราคิดว่าตัวเองตัวเล็กมาก feel เหมือนการ์ตูนหนอนที่มันจะมีตัวตั๊กแตนอะที่แบบว่ามันจะปลิวไปกับลมอะ ใช่แก get ปะแล้วแบบฉันแบบโอ๊ย นี่มันอะไรกับเกี่ยวอะไรกับฉันเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วก็อารมณ์สวิงเว้ยสวิงในที่นี้คือแบบใครทำอะไรก็รู้สึกอยากด่าไปหมดหงุดหงิดไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแบบสมมติว่าเราแบบเห็นเพื่อนกินน้ำแล้วก็หงุดหงิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยจนจุดพีคเลยนะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองวูบบ่อย เรารู้สึกว่า อ๋อวูบบ่อยแล้วก็มีข่าวว่ายาที่เราทานอยู่อะอันตรายเว้ยแล้วมันทำให้คนสู่ขิต ซึ่งฉันเกือบอาจจะเป็นรายนั้นไปแล้วเหมือนกันฉันก็เลยหยุดทานตัวนี้ไปเสร็จปุ๊บป่ะคือตอนนั้นน่ะฉันน่ะเป็นเด็กเนาะเราอ้วนมากสุดในชีวิตก็คือประมาณ70กิโลแล้วเราก็ลดลงมาเหลือ43คือจะบ้ามากภายใน3เดือนคือมันน่ากลัวมากทุกคนแล้ว เราเด็กอะร่างกายมันไม่มีคำว่าย้วยเข้าใจปะความเด็กอะมันยังไม่มีแบบเอฟเฟกต์เยอะขนาดนั้นแต่เอฟเฟกต์ที่หนักที่สุดคือสมอง เราก็เลยเลิกกินยาตัวนั้นไปผ่านไปไม่ถึงเดือนเว้ยน้ำหนักดีดขึ้นมาปึ้ง70เท่าเดิม ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำเราก็เอาใหม่ในที่นี้ยังไม่เข็ด ไปกินยา ไปทานอาหารเสริมยี่ห้อใหม่ อันนี้แพงเลยแต่ก่อนจะกินอ่ะหุยเราเว้นระยะอยู่กับร่างอ้วนๆของเราไปเป็นปีเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็กลัวแล้วมันเป็นช่วงวัยที่เราจะต้องเข้ามหาลัยก็เลยต้องแบบว่าอ่านหนังสือก่อนก็คือเอาโฟกัสตัวเองเนาะจะอ้วนจะหน้าเหี้ยก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โฟกัสตัวเองก่อนแล้วทีเนี้ยเราก็กินยากินทานอาหารเสริมตัวใหม่แต่ตัวนี้แกมันพีคมากไม่คุมหิวก็คือกินได้ปกติไม่เหม็นอาหารนอนหลับ แต่ขี้ทั้งวันเลยเว้ยแบบขี้จนเนี่ยทุกวันนี้มีเอฟเฟกต์จากตรงนั้นก็คือว่าเราเป็นริดสีดวง เราเป็นริดสีดวงจากการทานยาถ่าย พวกที่ผสมยาถ่ายอะทุกคนแล้วก็พวกไฟเบอร์ที่เขาแบบไม่ใช่ไฟเบอร์จริงอะแก get ปะมันเป็นไฟเบอร์ปรุงแต่งอะแล้วก็ใส่ยาถ่ายลงไปในนั้นอะมันทำให้เราถ่ายเองไม่ได้ อยู่อย่างเงี้ยมาเป็นหลายปีมาก ก็คือเราทานยาตัวนี้ได้ไม่ถึง อาทิตย์2อาทิตย์อะเราขี้แตกไม่ไหวแล้วอะก็เลยหยุด พอหยุดปุ๊บใช่ไหมเราถ่ายเองไม่ได้ เราถ่ายเองไม่ได้ประมาณเกือบ2อาทิตย์เลยนะ เราก็เลยต้องซื้อพวกไฟเบอร์มากินแทน ตอนนั้นนะเขาจะเรียกว่าดีท็อกเนาะเขาจะไม่เรียกไฟเบอร์ สมัยนี้เขาเรียกว่าไฟเบอร์เว้ย แต่สมัยฉันนะเขาเรียกดีท็อกก็กินดีท็อกแทน แล้วทีเนี้ย เป็นยังไงรู้ปะ ถ้าไม่มีดีท็อกตัวนั้น ฉันก็จะอี้ไม่ได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นอะฉันต้องกินดีท็อกนั้นอะเป็นร่วมปีเว้ย แต่ว่าฉันก็จะเปลี่ยนยี่ห้อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องกินมันขาดไม่ได้เลยทุกคน ถ้าเราไม่กินเราจะถ่ายไม่ได้ แล้วมันทรมานอะเคยที่ไม่กินดีท็อก หยุดกินเลยเพราะว่า ก็ต้องรอให้ร่างกายเราปรับเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นเราก็เด็กเนาะ เราก็ไม่ได้สนใจหาความรู้อะไรมากมายด้วยความโง่ของดิฉันค่ะ แล้วก็กินอยู่งั้นนะเป็นปีจนไปเจอ ทุกคนจะต้องเคยเห็น ยาเม็ดสีชมพูที่มาจากญี่ปุ่น แต่เราไม่รู้ว่าญี่ปุ่นจริงหรือเปล่านะ แม่งคือเคลมว่าเป็นเอา ของญี่ปุ่นที่เป็นแผง ยาเยอะๆอ่ะ ฉันไปกินตัวนั้น เอาเรื่อง ฉันกิน1เม็ดโอ้สวรรค์มันดีกว่าดีท็อกเราก็คิดว่านี่แหละของญี่ปุ่นสรรสร้างมาให้ฉัน แต่ตอนนั้นน่ะน้ำหนักของฉันมันเริ่มลดลงมาเรื่อยๆไหมมันลดบ้างไม่ลดบ้างเพราะว่ามันเกิดจากความเครียดด้วยเนาะก็คือเด็กอ่ะกำลังจะเข้าแบบมหาลัยโคตรจะเครียดแล้วพอเข้ามหาลัยได้แล้วเครียดอีกปรับตัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่าน้ำหนักมันก็จะลงช่วงนั้นน้ำหนักอยู่ประมาณที่ประมาณ50 48ประมาณ48 50ประมาณเนี้ยไม่เกินนี้เลยแล้วแบบหุ่นดีมาก คือมันไม่ผอมเกินมันไม่โทรมมันไม่ซกแกเข้าใจปะ แล้วฉันก็ทานยาตัวนั้นเป็นประจำแทนพวกดีท็อก ผลของมันคือร้ายแรงมาก พอฉันหยุดกิน คือปกติดีท็อกถ้าหยุดกินประมาณ2อาทิตย์จะถ่าย แต่เนี้ยเกือบเดือนอะที่ฉันไม่สามารถถ่ายได้ด้วยตัวเองแล้วพอฉันถ่ายออกมาถ่ายของฉันเป็นเลือด มันอันตรายมากเลยทุกคน แล้วเราก็เลยหยุดเลย แล้วก็ไปกิน ยอแล้วเนาะเหมือนเดิมยอแล้วเนาะเหมือนเดิมเว้ยอันนี้จริงก็คือวนเวียนอยู่อย่างนั้นอะด้วยความที่เราไม่อยากออกกำลังกายอะแอนตี้การออกกำลังกายมากแค่เดินกูก็เหนื่อยแล้วออกกำลังกายได้อะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นแบบ ไม่รู้คิดอะไรของมันน่ะก็คือแม่กับน้องชายฉันอะคือน้องชายฉันน่ะเมื่อก่อนมันอ้วนมากเหมือนกันแล้วมันก็โดนบูลลี่เหมือนกันเว้ยจนน้องชายฉันมันจะเข้ามหาลัยนางก็เลยเริ่มออกกำลังกายเริ่มจากเด็กอ้วนนะเริ่มไปเป็นโกฟุตบอล ไปโกฟุตบอลกับเพื่อนก่อน แล้วก็ เริ่มวิ่ง เริ่มว่ายน้ำ แล้วก็เริ่มเข้าฟิตเนสกับแม่ แล้วฉันก็เห็นเป็นตัวอย่าง แก get ไหม คือเราเห็นแม่เพียงคนเดียวอะแต่ว่าเราไม่เคยเห็นน้องหรือคนรุ่นเรามาออกกำลังกาย นอกจากที่เขาจะไปเล่นเฮฮากับเพื่อนใช่ไหม เราเห็นน้องเราทำแล้วน้องเราก็ประสบความสำเร็จเว้ย ซึ่งเราทำพร้อมๆน้อง คือกินดี กินดีที่นี่คือแบบ ไม่ได้กินคลีนจ๋า แต่ว่ากินโปรตีนถึง แล้วก็ออกกำลังกายกับแม่ เข้าฟิตเนส ก็คือออกกำลังกายพวกยก weight training แล้วก็ cardio ต่างๆ แล้วตอนนั้นเราก็ขึ้นมหาลัยได้ประมาณปี 3 จากเจอ้วนๆผมสั้น อย่างนี้เลย อุมาก หน้าแก่มาก คือถ้าเวลาฉันอ้วน ฉันจะหน้าแก่ผิดปกติอะ <laughs> ฉันผอมแบบนี้ เลย ฉันแบบ เสียหน้ายี่ขยั่วใจแล้วหนุ่มจีบตึมจากคนที่แบบ เราชอบใครเขาก็ไม่ชอบเรา เพราะว่าเราแก่เราหน้าเหี้ยนะ แล้วเราก็อ้วน อ้วนด้วย แล้ว ดำอีก ก็เลย กลับมาดูแลตัวเองแบบถูกวิธี แล้วมันทำให้ฉันประสบความสำเร็จมากๆ ในความรัก เอ้ย ข้าม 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 <laughs> แล้วถามว่าทำไมปัจจุบันตอนนี้เราถึงอ้วน กลับมาอ้วนอีกแล้ว เราไม่ได้กินยาลดน้ำหนัก แต่ว่าคือการออกกำลังกาย การดูแลตัวเองอ่ะ มันไม่ใช่ทำแค่ปีหนึ่งแล้วมันจบเว้ย มันจะอยู่กับเราตลอดไป ไม่เว้ย มันเป็นไลฟ์สไตล์ของเรา ถูกปะ เราดูแลตัวเองยังไง เราต้องดูแลตัวเองกันตลอดไป แล้วก็ จุดเริ่มต้นที่จะกลับมาทำนะ เรารักตัวเอง ตอนนี้เรารักตัวเองมากๆ ใครก็จะบอกว่าตอนนี้เรารักตัวเองที่สุด แล้วเราก็ ชอบแต่งตัวมากๆ ชอบแฟชั่น ชอบแต่งตัว ชอบหยิบนู่นมานี่มาใส่ แล้วบางอย่างอ่ะ คือ plus size เข้าใจ plus size ปัจจุบันเนี้ย คือมันมีเสื้อผ้าสำหรับเขา สำหรับ plus size สำหรับฉันเหมือนกัน แต่ว่า มันไม่เข้ากับฉันน่ะ ฉันใส่แล้วมันดู ฉันมั่นใจในตัวเองมาก ฉันเป็นคนมั่นใจในตัวเองมาก ทุกคนรู้ <laughs> ทุกคนรู้ ฉันชอบแต่งตัว ทุกคนรู้ ฉันแต่งอะไร ฉันไม่สน ฉันจะหุ่นยังไงก็ไม่สน แต่ฉันก็มีแฝงลึกๆในใจที่ไม่มั่นใจตัวเอง 1 เซลลูไลท์ เห็นชัดมาก คือเดินไปแล้วขาก็แบบ หน้าท้องคือหน้าท้องอะ คือฉันอะ เราเป็น TikToker ด้วย แล้วไม่ได้ดังขนาดนั้นนะแล้วเราอะก็ถ่ายคลิปใช่ไหมนั่งกินอยู่อะ เฮ้ย พุงของฉันมันโผล่ออกมาค่ะทุกคนมันจะต้องกลับกลายเป็นว่าฉันต้องถ่ายแค่นี้ ไม่สามารถถ่ายเข้าใจปะ แล้วมันหลายๆอย่างแล้วก็โดนบูลลี่ด้วยกลับมาโดนบูลลี่อีกครั้งหนึ่งในชีวิต คือแบบ แย่มากไม่ได้รู้สึกแย่กับตัวเองรู้สึกว่าเขาแย่มากที่ทำกับเราขนาดนี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเราโดนบูลลี่ยังไง เอาบูลลี่ตอนเด็กก่อนเลยละกันนะตอนเด็กๆอ่ะก็คือ แม่เราเป็นคนสวย อันนี้เราไม่รู้เหมือนกันนะบ้านใครทุกคนก็จะมีแม่ที่ ในแบบของตัวเองนะแต่แม่เราเป็นคนสวย แล้วเราเป็นคนไม่สวย ไม่สวยเลยเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่าเมื่อก่อนอ่ะมันไม่สวยขนาดไหน แต่แม่เราสวยมากแล้วเราไปเดินตลาดใช่ปะ แม่ค้าคือมันเป็นมารยาทอ่ะอันนี้รู้เว้ยแบบ เฮ้ย อันนี้แม่หรือลูกเนี่ยคือชี้มาที่เรา ซึ่งเป็นลูก แล้วพอแม่ตอบว่าอันนี้ลูกสาวเขาจะบอกว่า โอ๊ยแม่สวยกว่าลูกอีก คือตอนเด็กๆไม่สู้คน เราคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาในการขายเพื่อที่จะทำให้แม่เราอยากซื้อของเขามากขึ้นใช่ไหมมันจริงแม่กูนี่หยิบเลยหยิบพี่มีนี่ปะ พี่มีมะกรูดปะพี่มีมะนาวปะคือเอาทุกอย่างในร้านถ้าพูดคำว่า แม่สวยกว่าลูกแม่ยังเด็กอยู่เลย แม่ยังสวย เราก็แบบ เขาไปขยี้แม่แต่ว่ามาขยี้กูด้วยอ่ะเข้าใจป้าแบบมาเปรียบเทียบกับเราด้วยแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้ว เราเก็บความโกรธแค้นนี้เอาไว้ไม่ไหวแล้ว <laughs> ก็มีญาติฝั่งแม่ของเราก็คือเขาเข้ามาหาเราที่บ้านใช่ไหม เขาจะมาแจกการ์ดเหมือนใครจะบวชสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละแล้วเขาก็เห็นแม่กับฉัน แล้วก็ญาติพี่น้องต่างๆเขาบอกว่าโอ๊ย ไอ้ <coughs> จะพูดชื่อแม่ แม่ฉันละกันอะ นี่ทำไมมันสวยจังวะ มันสวยกว่าลูกมันอีกอะลูกมันยังสวยสู้ไอ้นี่ไม่ได้เลยอะ คือเขาพูดอย่างเงี้ย10 รอบ ตลอดเวลาที่เจรจาคุยกันเรื่องแจกการ์ดสัมเรเทระคือเขาพูดอย่างเงี้ย10 กว่ารอบ จนฉันอะไม่ไหว แกคือฉันอะรับแรงกดดันเรื่องบูลลี่ หลายๆอย่างอะเยอะมากอะ แล้วเรามาเจอกับคนที่มาเปรียบเทียบกับแม่คือเราไม่ได้น้อยใจที่หน้าเราไม่ดีแต่คือว่าคุณไม่ต้องมาพูดถึงเกี่ยวกับเราได้ไหมหรือถ้าคิดอย่างนั้นให้เก็บไว้ในใจได้หรือเปล่า คือคนพูดอะไม่รู้สึกแต่คนฟังแม่งฝังใจมาตลอดชีวิตเว้ย แล้วจนฉันนะทนไม่ไหวจริงๆคือฉันก็ขอโทษด้วยนะคือตอนนั้นฉันก็เสียมารยาทด้วย ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันลุกขึ้นมาจาก แก๊งใหญ่ๆของญาติขึ้นมาแล้วฉันก็พลาดอย่างเงี้ย แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาได้ยินไหมแต่ฉันพูดว่า <laughs> ขอโทษค่ะ แกไม่รู้ว่าจะได้ on air ตอนช็อตนี้ไหมแต่คือตอนนั้นน่ะมันเสียใจด้วยโกรธด้วย แล้วฉันก็พูดว่าสวยตายแหละ เข้าใจไหมคือเราก็พูดกับเขาว่าเขาสวยตายแหละ อะไรอย่างเงี้ยคือเด็กอ่ะ มันเจ็บแค้นอ่ะ <laughs> แล้วปัจจุบันยังเจอไหมเจออยู่ อีเนี่ยบูลลี่คำเนี้ยคือแบบยังเจออยู่ เจอถึงขั้นลามไปเพื่อนร่วมงาน บูลลี่ที่สอง เพื่อนร่วมงานมาบ้าน แล้วเขาก็มาเห็นแม่ฉันออกกำลังกายตอนตีสี่ตีห้าแม่ฉันตื่นมาออกกำลังกายแล้วแต่ฉันน่ะนอน แล้วเขาก็แบบเห็นว่าฉันอ้วน แต่แม่ฉันสวยผอมหุ่นดี แต่ฉันอ้วนทำไมถึง ไม่สวยเหมือนแม่ ฉันก็บอกว่าอ๋อก็แม่หนูสวย แล้วทำไมแม่หนูสวย เก็ตไหม แต่ว่าเขาก็ยังมาบูลลี่เราอยู่แบบว่า แม่สวยกว่าน้ำอีกเนาะอะไรอย่างเงี้ยแกเข้าใจปะคือตอนแรกอะมันเล่น แต่เล่นไปเล่นมามันไม่เล่นฉันไปทริปลาว ไปเที่ยวลาวกับพวกเขามา แล้วฉันอะเป็นคนที่ชอบแต่งตัว ฉันอะอยากแต่งตัวเป็นเหมือนเกิร์ลกรุ๊ปอะที่เขาใส่หูกระต่ายอะแล้วเขาก็จะพายเป้ข้างหลังเหมือน backpack แล้วเขาก็จะมีปลอกแขนตรงนี้เป็นสีชมพูแกเข้าใจใช่ไหมฉันแต่งตัวตัวนั้นไปคือตลอดทริปอะเขาบูลลี่มาตลอดว่าแม่น้ำสวยกว่าไอ้น้ำอีกไอ้น้ำแต่งตัวอะไรอุ้ยอย่าไปนั่งใกล้ไอ้น้ำนะเดี๋ยวโต๊ะหัก อย่างเงี้ยแล้วแบบฉันก็เก็บไว้ ก่อนแล้วทีเนี้ยฉันก็ไปอาบน้ำคือตอนนั้นเราไปนอนเหมือนล่องเหมือนแพอะที่ลาวอะแล้วเขาจะมีห้องน้ำรวมใช่ไหมเราก็ไปอาบน้ำ แล้วทีเนี้ยคือพวกเราก็จะแชร์ลิงสบู่เหลวกันฉันอะ ตัดสินใจเลยนะว่าจะไม่อาบน้ำข้างๆใครเพราะว่าฉันไม่อยากคุยกับเขาเพราะว่าฉันรู้สึกว่าทริปนี้ฉันอึดอัดมากๆฉันรู้สึก คือฉันมาเที่ยวอะแต่ว่าฉันเหมือนมาให้เขาดูถูกแล้วก็เหยียบย่ำ หน้าของเราแล้วก็หุ่นของเราอย่างเงี้ย แล้วฉันก็หนีไปอาบน้ำเว้ย ไปอาบน้ำคนเดียว อีพี่คนนั้นอะแม่งมาอาบน้ำห้องข้างๆกู แล้วเขาก็เอ้ยน้ำเอ้ยอย่าลืมส่งสบู่ให้พี่นะอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เออโอเคจ้าฉันก็อาบน้ำของฉัน มึงเวลาอาบน้ำของกูเขาก็พูดว่า เอ้ยแต่พี่ว่าแม่น้ำสวยกว่าน้ำจริงๆนะ คือกูถูสบู่เงี้ยแบบ เหี้ยไม่จบอีกเหรอวะ คือต้องการอะไรจากกูวะอย่างเงี้ย คือมาด้อยค่าเราทำไม แล้วก็ยกคนอื่นให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็เราก็แบบ ก็ไม่พูดอะเราก็เงียบแล้วก็ถูสบู่แล้วเขาก็พูดอีก จนเราบอกว่าเอ้ยพี่แบบ ไม่พูดได้ไหมหนูอาบน้ำอยู่หนูรู้แล้ว ฉันก็อาบน้ำซึ่งเขาก็ไม่รู้ตัวเว้ยว่าสิ่งที่พวกเขาทำกับฉันมันทำให้ฉันรู้สึกไม่โอเค มันเป็นทริปที่ฉันรู้สึกแย่ที่สุด ในชีวิตที่ไปเที่ยวมาเลยอะ แล้วพอมาผ่านวันอาบน้ำเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันก็มีอะไรกันมีแบบไปกินปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยฉันก็บอกว่าฉันไม่ไปเดี๋ยวฉันจะนอนแพฉันก็นอนแพฉันก็ไม่ได้ไปจริงๆแล้วก็ตื่นเช้ามาฉันก็แต่งตัวเหมือนที่ฉันบอกว่าฉันอยากแต่งเป็นเหมือน girl group ที่เขาใส่หูกระต่ายมีปลอกแขนแล้วก็ใส่กางเกงยีนเสื้อยืดธรรมดาเฉยแล้วก็มีเป้น่ารักน่ารักอย่างเงี้ยแต่มันไม่น่ารักสำหรับคนอื่นไงแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เวอร์เลยนะเว้ยมันน่ารักมากอะ พอเขาเห็นชุดฉันเขาพูดว่า แต่งตัวอะไรอะ แล้วคือ feel เหมือนแบบว่า มึงกล้าใส่ได้ยังไงอะ อย่างเงี้ย feel ประมาณนั้นที่เขาสื่อออกมา แล้วฉันก็แบบว่าแล้วทำไม ฉันถามว่าแล้วทำไม แล้วเขาก็แบบว่า พี่ว่ามันไม่เข้ากับน้ำนะแต่คือเขาไม่ได้สื่อออกมาอย่างนั้นนะแต่มันทำร้ายจิตใจเรามากกว่าก็คือเขาล้อเราแบบเราเอารูปเอากล้องมือถือมาถ่ายรูปตัวเองอะ เขาก็แบบวุ้ยอะไรแบบ feel ประมาณนั้นอะ เราก็เลยเก็บจนจบทริป แล้วเราก็ ขึ้นเครื่องบินจะกลับไทยเราก็นั่งรออยู่แถว gate ข้างนอก เราก็นั่งไม่นั่งกับพวกเขานะเราก็ไปนั่งอีกฝั่งนึงเรานั่งคนเดียว เพราะว่าแถวนั้นมันไม่มีที่ชาร์จแบตเราจะไปชาร์จแบต แล้วทีเนี้ยเขาก็กระซุบกระซิบกันอีกแล้วก็ชี้มาทางฉันแล้วเขาก็หัวเราะ เหมือนแบบที่ฉันอ่านปากนะเหมือนแบบว่าดูให้น้ำดิดูนั่งดิเก้าอี้เขาจะพังปะอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็รู้แล้วฉันก็เลยคิดนะว่า มันต้องจบที่กูอะถ้าเรายอมอยู่แบบเนี้ยไอ้เหี้ยมันไม่จบแน่ ฉันก็เลยเดิน ไปหาพวกนางแล้วพูดว่าพี่รู้ปะว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่เจริญอะ เพราะมันมีคนอย่างพวกพี่ไง ฉันพูดแค่นี้ แล้วฉันก็เดินออกมากลับมานั่งที่เดิม พวกพี่เขาสตันมากๆตกใจแบบตกใจเลย ว่าไม่คิดว่าฉันอาจจะพูด เพราะว่าฉันเป็นแกเข้าใจไหมว่าฉันเป็นน้องเล็กสุดในแก๊งเลย อายุน้อยที่สุดเด็กจบใหม่ไม่กล้าพูดแน่นอน ฉันพูด คือฉันน่ะบอกตรงๆฉันเป็นคนแบบปากไม่ดีมากๆ แต่พอโตขึ้นมาฉันพยายามที่จะไม่พูดอะไรเลวร้ายออกมาเพราะว่าเราเคยโดน ออกมาแล้วเราก็เลยไม่อยากทำแบบนั้นกับใครแต่ครั้งนี้กูขอเถอะ แต่ก็คือแบบมันเบามากๆนะแต่สำหรับเราเราก็รู้สึกว่าพี่เขาหน้าชาแล้วพี่เขาก็เข้ามาขอโทษเราแล้วก็พูดว่า เออไม่เป็นไรแต่ตอนนั้นอะมันไม่โกรธนะแต่รู้สึกว่ากูจะจำไว้ คือจำในที่นี้ไม่ได้แค้นนะแต่แค่รู้สึกว่าอันนี้ก็จะอ๋ออันนี้เคยเกิดกับเราครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะอย่างเงี้ย แล้วเราก็กลับไทยทุกอย่างมันก็ปกติ แล้วก็ เราก็ไม่ค่อยได้เจอพี่คนที่บูลลี่เราหรอกแต่ว่าคนในแก๊งอื่นๆที่ไปทริปลาวด้วยเราก็เจอแต่ว่าเราก็คุยกันปกติแต่ว่าถามว่าโกรธไหมตอนนั้นโกรธเลยแต่ตอนนี้ก็เฉยๆแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนแผลในใจเราในตอนนั้นอะ แล้วก็บูลลี่ที่3คือวัยเด็กเลยเด็กถึงขั้นไหนเด็กแบบว่าตอนนั้นเราอยู่ม.ปลายคือตอนม.ต้นอะเราอ้วนดำแล้วก็มัดผมแบบหัวเถิกเปิดเหม่งอย่างเงี้ยเหมือนปลาหมอสีแบบเนี้ย แล้วก็ไปชอบรุ่นพี่คนนึงอยู่ม.4 แล้วทีเนี้ยอาจารย์ประจำชั้นพี่คนนั้นน่ะเขาสอนพละ เขาสอนวิชาพละเขาก็จะแซวไปเรื่อยว่าแบบเฮ้ยไอ้นี่ชอบไอ้นี่หรอไอ้นั่นชอบไอ้นั่นหรออย่างเงี้ยจนมาถึงคิวฉัน ว่าเฮ้ย ชอบพี่คนนั้นเหรอ เขาไม่ชอบมึงหรอก มึงอะดำ อ้วนก็อ้วนสวยก็ไม่สวย คือเขาพูดแบบว่า ต่อหน้าทุกคนในห้องเราในชั้นเรียนเราแล้วก็เพื่อนเราก็ได้ยินแล้วก็พี่คนนั้นเขาก็อยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้ว คือ เขาไม่ได้พูดแค่ครั้งเดียวเขาพูดทุกคาบที่มีเรียนกับมัน ใช่ป่ะว่าเราไม่ร้องไห้ด้วย แต่เรานั่งมองหน้าเขาแบบนั้น คือเราไม่รู้จะตอบโต้ยังไงด้วยนะแต่ว่าเราไม่พูดออกมาแต่ว่าเราออกมาทางสายตา ว่ากูไม่พอใจนะคะ แล้วก็ครูก็ไม่ควรที่จะมาบูลลี่เด็กแล้วก็ทำร้ายจิตใจเด็กแบบนี้ไม่ว่าเด็กมันจะชอบอะไรมันคือเด็กอ่ะเข้าใจไหมมันคือเด็ก เขาไม่ได้ โอ้โห <laughs> ไม่นับถือค่ะ ก็ไม่ยกมือไหว้อีกเลยแล้วก็ไม่เคารพครูคนนั้นอีกเลยก็เห็นเป็นว่าไม่ใช่ครูเพราะว่าคนเป็นครูไม่ทำแบบนี้ มันไม่สนุกปากเลยนะคะ แล้วเพื่อนรอบห้องก็หัวเราะโอ้ enjoy มาก เปิดเทอมมาปึ้งโอ้กูเปลี่ยนเลย ขาว ผอม สวยเลย งง ตอนนั้นตอนพอเราปิดเทอมแล้วก็เปิดเทอมกลับมาเราก็คือสวยเลย ครูคนนั้นก็คือไม่ได้มาล้อเราอีก เพราะว่าเราไม่ดำแล้ว คือความดำของเราในตอนนั้นอะกรรมพันธุ์เราไม่ได้เป็นคนดำ แต่ว่าเราดำ เพราะว่าเราชอบปั่นจักรยานตากแดด แค่นั้นเลย คือการบูลลี่ทั้งชีวิตอะมันจากเล็กๆน้อยๆอะมันเริ่มแบบ แกเข้าใจไหมมันก่อตัวไปเรื่อยๆจนเป็นก้อนใหญ่อะมันเลยทำให้เราเกิดเป็นโรคคลั่งผอม แต่ไม่ได้คลั่งผอมถึงกับจกคออ้วกออกมา แต่ว่าคลั่งผอมในที่นี้คือหายออะไรก็ได้ที่ทำให้เราผอม หายออะไรก็ได้ที่ทำให้เราขาว อย่างเงี้ย แบบ น่ากลัวมากทุกคน ปัจจุบันกลับมาปัจจุบันนะ ก็คือก็เจอในแบบเดิมๆนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ได้มีเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเราสู้คนแล้ว สู้คนในที่นี้ไม่ได้ไปแย่ใส่เขาคือแบบ เราก็มีการตอบโต้ในรูปแบบของเรา แล้วก็จะไม่ค่อยมีใครเข้ามาบูลลี่เรา เพราะว่าเราหน้าดุด้วย แล้วก็ปัจจุบันทำไมมันอ้วนขึ้น มันเริ่มอ้วนขึ้นตอนที่เราฝึกงาน เรามีแฮงเอาท์กับพี่ที่แผนกทุกวัน ดื่มทุกวัน ผอมลงอีกครั้งหนึ่งเพราะเราทำศัลยกรรม แล้วเราก็อกหักด้วย อกหักแบบเรา อยู่นิ่งไม่ได้อะเราจะคิดถึงเขาตลอดเวลาเราก็เลยไปวิ่งกับปั่นจักรยาน เราผอมเลย พอผอมเสร็จกลับมาอ้วนอีกครั้งนึงทำงานแฮงเอาท์อีกแล้ว คือเราเป็นโรคแพ้แอลกอฮอล์เว้ย แพ้แอลกอฮอล์แล้วมันทำให้เราบวม บวมง่ายมาก ปัจจุบันก็จะกลับมาดูแลตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่แค่ลดน้ำหนัก แต่ว่าจะดูแลแม้กระทั่งครีม อาหารเสริม แล้วก็ การดูแลให้ตัวเองมันดีขึ้นทุกอย่าง แต่ว่าเราจะไม่พึ่ง ยลน แล้วก็อะไรที่ไม่ปลอดภัยกับเราแล้ว ใช่ เราเข็ดอะ ทุกคนอันเนี้ยมันเป็น EP 0 เนาะ มันก็จะแบบเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง ตั้งแต่เด็กว่าเราอ้วนเราผอม แล้วก็การลดน้ำหนักของเรามีอะไรบ้างที่เราเคยใช้เนาะ แล้วก็ปัจจุบันอะเราจะลดน้ำหนักแบบถูกวิธีเหมือนเดิม แต่ว่าด้วยอายุที่เราเยอะขึ้นอะมันจะไม่ได้ลดเร็วขนาดนั้น แต่ว่าเราจะกลับมาถูกวิธี การลดน้ำหนักของน้ำในครั้งนี้นะคะ น้ำก็จะ ลดน้ำหนักคือออกกำลังกาย ออกกำลังกายจะแบ่งเป็น2อย่างทุกคน เวทเทรนนิ่ง แล้วก็คาร์ดิโอ แล้วก็จะกินอาหารที่ดี และไม่ดีด้วย ไม่ดีในที่นี้ไม่ได้กินแบบแย่ขนาดนั้น คือว่าคือคนน่ะ มัน ยังมีความชินกับสิ่งที่เราชอบเนาะเราชอบกินเนย เราชอบกินขนมปัง เราชอบกินขนม มันก็จะต้องมีแทรกมาบ้าง แต่ว่าจะลดให้น้อยลง แต่ความโชคดีของเราคือเราไม่กินน้ำอัดลม เราไม่ชอบกินน้ำหวาน แล้วก็จะนอนพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ดูแลตัวเองค่ะ ครีมดีๆมาใช้ อะไรประมาณนี้ EP หน้านะคะ น้ำก็จะมาให้ทุกคนดูทั้งสัดส่วนก่อนหลัง แล้วก็อัปเดตทุกๆสัปดาห์นะคะ ว่ามันมีเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาฟังน้ำจนจบคลิปเลย ไม่รู้ว่าจะมีใครมองเห็นน้ำบ้างนะคะ ในการลงคลิปครั้งนี้ แต่ว่ามันเป็นคลิปที่ไม่ได้แบบอยากลงเพื่อที่จะดัง แต่เป็นคลิปที่อยากลงเพราะว่าเราจะได้กลับมาดูตัวเองอีกครั้งหนึ่งในวันที่เราทำมันสำเร็จแล้ว แล้วก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคน แล้วก็มาลดน้ำหนักไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ก็ฝันดีค่ะ บ๊ายบาย
バイバイ。